สวัสดีครับ พบกับ TheToonGossip อี พี ที่ ห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนิวคาสเซิลแบบสั้นๆ กระชับฉับไวเช่นเคยนะครับ วันนี้มาฝาก สาม เรื่องเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องแรกที่จะไปพูดถึงกัน เดี๋ยวจะไปว่าถึงในตำแหน่งมิดฟิลด์กันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวพอสมควรเหมือนกันนะฮะ คนแรกที่ถูกพูดถึงก็คือธอร์กาน อาซาร์นะครับ ตัวรุกทีมชาติเบลเยียมแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับช่วง สอง ซีซั่นหลังเนี่ยโอเคว่าด้วยผลงานของอาซาเองก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้เล่นให้กับดอร์ทมุนด์อยู่พอสมควร แต่ถ้าเทียบกับเมื่อช่วงพีคสุดๆ เมื่อประมาณสัก สอง ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเองก็ drop ไปจากเมื่อ สอง ปีก่อนพอสมควรเหมือนกันด้วยการลงสนามที่ไม่ได้ต่อเนื่องบวกกับอาการบาดเจ็บที่เขาประสบพบเจอมานะครับแต่ว่าด้วยระดับฝีเท้าของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่กับการที่จะมาพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับจริงๆ นอกเหนือจากนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็มีหลายๆทีมที่ให้ความสนใจเหมือนกันนะฮะในตัวของธอร์กาน อาซาโดยตำแหน่งเขาเล่นเป็นตัวริมเส้น แต่ก็สามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยนะครับนิวคาสเซิลตอนนี้ก็กำลังชายตามองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือเปล่านะครับรอติดตามชมในเร็วๆนี้กันแล้วกันนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าทีมให้ความสนใจเหมือนกันนั่นก็คือฟาเบียน รุยส์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของนาโปลีนั่นเองจริงๆเนี่ยในรายของรุยส์เนี่ยมีข่าวกับทีมมาตั้งแต่ช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาแล้วด้วยครับแล้วก็มีบางรายงานก็บอกว่าทีมเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอไปให้จำนวนประมาณสัก สี่สิบสอง ล้านปอนด์แต่ว่าถูกนาโปลีปฏิเสธกลับมาก่อนที่ทีมเนี่ยจะโยกไปเซ็นสัญญากับบรูโน่ กิมาไรส์นะครับฟาเบียน รุยส์เองเนี่ยตอนนี้สัญญาของเขาเหลืออยู่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับและค่าตัวที่สื่อคาดมาเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะอยู่ราวๆสัก ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับนอกเหนือจากนิวคาสเซิลมีอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวของฟาเบียน รุยส์เหมือนกันนะครับโดยตำแหน่งเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้นะครับสไตล์การเล่นก็จะเป็นลักษณะของ Deep Lying Playmaker นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันถ้าจะดึงมาร่วมทีมจริงๆก็น่าจะช่วยยกระดับในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องสุดท้ายที่มาฝากกันก็คือว่าที่ผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมนั่นก็คือนิคโป๊ปนั่นเองนะฮะหลังจากที่ทีมเพิ่งจะปล่อยเฟรดดี้วูดแมนไปให้กับเปรสซันแบบถาวรนะครับนิคโป๊ปก็กำลังจะสวนทางเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมนะครับ ด้วยสถานการณ์ของนิคโป๊ปเองเนี่ยเขาตกชั้นกับเบอร์ลี่โอเคว่ากับต้นสังกัดทีมจะไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อได้ก็จริงแต่ผลงานส่วนตัวของนิคโป๊ปเองก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่น่าพอใจและยังสามารถที่จะเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกได้นะครับบวกกับความหวังของเขาก็คือการที่จะติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับฉะนั้นการอยู่เบอร์ลี่เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่จะทำให้เขาติดทีมชาติอังกฤษต่อไปได้นะครับการเลือกย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเขาด้วยนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าเข้ามาแล้วเนี่ย จะเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงจากมาร์ตินดูบราฟกาไหมก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยยังไม่ได้การันตีว่าเขาอ่ะจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีไม้ลายมือของนิคโป๊ปด้วยนะครับว่าจะดีพอที่จะสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากมาร์ตินดูบราฟกาได้หรือเปล่าในแง่ผลงานการเซฟเนี่ยเอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่นิคโป๊ปค่อนข้างได้เปรียบดูบราฟกาก็คือการออกมาสกัดนอกกรอบเขตโทษหรือการเล่นบอลด้วยเท้านะอันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบที่นิคโป๊ปเองค่อนข้างจะดูดีกว่าดูบราฟกานะครับแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มมิติในการบิวอัพเกมของทีมด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยตกลงค่าตัวแล้วก็ตกลงค่าเหนื่อยกับเบอร์ลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในระหว่างการที่จะมาตรวจร่างกายกับสโมสรแล้วก็คาดว่าน่าจะปิดดีลได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับนิคโป๊ป อันนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับใน TheToonGossip อี พี ที่ห้านะครับชื่นชอบอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ของทาง วีณเดอะทูน ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ